ทางพรรคก้าวไกลได้ยื่นแก้ข้อกล่าวหามีจำนวนทั้งสิ้นเก้าข้อตามข่าวที่ทุกคนเห็นในวันที่เจ็ดนอกจากมีเรื่องของทางการเมืองแล้วยังมีเรื่องของข้อกฎหมายและน่าจะเป็นประเด็นที่ศาลรัฐธรรมนูญหยิบยกขึ้นวินิจฉัยคือทั้งหมดสามประเด็นประเด็นแรกคือหนึ่งศาลมีอำนาจที่จะยุบพรรคก้าวไกลหรือไม่มีทั้งสิ้นสองประเด็นครับหนึ่งคือทางพรรคก้าวไกลบอกว่าศาลรัฐธรรมนูญไม่มีอำนาจสองคือกกตยื่นคำร้องนี้โดยที่ไม่ได้ให้ทางพรรคก้าวไกลได้ชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาประเด็นที่สองการกระทำของพรรคก้าวไกลเป็นการกระทำเพื่อล้มล้างการปกครองตามที่กกตกล่าวหาหรือไม่โดยในประเด็นนี้ต้องดูว่าศาลจะนำคำวินิจฉัยที่โดยหลักการบอกว่าคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญผูกพันทุกองค์กรมารวมเป็นคำวินิจฉัยยุบพรรคในวันที่เจ็ดนี้หรือไม่และสามคณะกรรมการการเลือกตั้งใครบ้างที่จะถูกตัดสิทธิ์ตัดสิทธิ์แค่ไหนฉะนั้นในวันที่เจ็ดนอกจากเป็นเรื่องของทางการเมืองแล้วในเรื่องของข้อกฎหมายก็มีประเด็นที่น่าสนใจอยู่ตามที่ผมบอกเมื่อกี้เลย